สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลนะคะ วันนี้จะมาชม รีวิวการอัดเฟืองบ้านเรานะคะ บ้านๆของตำบลโพธิไพศาลนะคะ นี่นะคะ เอาไอ้มุดยูทูบเราปะอยู่ไหนเด้อ นี่นะคะ <laughs> รับจ้างคนนะคะ เอะเมอะพูตีในของต๊อกบ่ ฮะ นะคะ วิธีการอัดฟางอัดเฟืองของ ชาวบ้านเฮาค่ะ ไทบ้านเมืองโพแล้วนี่ละ กำลังจะขนกลับบ้านนะคะนี่ นั่งพักเหนื่อยกันค่ะ สบายเนาะเฮ้ยเนาะ
จับ
เออ เนาะ
ซ้ำอะไรจบ
ว่าประมาณเจอก่อนไป
ไหนเด้ ปี 3 ปี 4 ม.ไง ม.เสร็จ
นี่ เซียวจุจนเซียว 3 เซียว 2 ค่ะยุ
เซียว 1 เนาะ hai
เรียนกุสมานให้แน่เหรอวะ
ฮะ
เรียนกุสมานให้แน่เหรอวะได เรียน
กุสมานนะ เจอกันมุด ม.เกษตร
เออ เรียนเก่งละสอบมุด ม.เกษตร รุ่นมารุ่นเลยแพตตี้อะ โนซาแท้แน่อะ
ใจโควต้าเหรอ โควต้า
ฮะ
เออ
นี่นะ อยู่ในหมู่อยู่ในสังลา
หมู่เที่ยวในสังลา ไทยตะพร้อม
กะย่าน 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 กะย่าน
เบิ่นที่บ้านบ่ได้ปัดลอยๆ ดอกว่าดิ
เอาไปอินจีอีอะ จีไหนจีอีกลอยก่อนนะอินนะ โอ้ ปันประก็เติบแล้ว สามก้อนลอยเนาะ
ลอยสาม สามสามปันเก้า หมื่นเลยแล้ว
หนู
5 บาทที่เคยไล่ทีหลัง
อะดอกกันนี่โดยโซนเมียเกินโดยปะสิได้ โซนเมียเกินได้ดอกจุบเจือได้
โอ้ เท่าไอ้ตากัก เป็นเท่า
ของไอ้พี่ยกให้กับเมียเกินจะได้ของพี่ยกให้เสกเจิงเนื้อเท่าของเรา
เนี่ย ตามดอกกับตวงกันในละ เออ ไหนแหละ
มี
หาเท่าบุญก้อยหือเท่า เอาเปิดได้มาไหนได้
เออ เปิด เปิด เปิด
เปิดรอเด้อ
จ้า เปิด เปิด รอ รอ เออ เปิด
มามัน
ท่านผู้ชมติดตามต่อเลยค่ะ แม่เพรียว ชาแนลว่าสิมาเบิ่งขั้นตอนตอนที่เขาอัดเฟืองตอนแรกแหละ บ่ทันเขาค่ะ มาสายเพราะว่ามาแต่ช่วยไปรีวิวงานวัดอยู่บ้านโนนสะอาดก็เลยบ่ทันเขา มาละผู้เฒ่าเพิ่นละอัดจนแล้วล่ะค่ะ เป็นก้อนแบบนี้นะคะนี่ ก้อนละ 10 กว่าบาทเลยนะคะ ค่าอัดเฟืองและคอนำพี่น้องค่ะ พี่น้องทางอ่างทางตำบลโพธิ ประมาณก้อนละ 14 หรือ 16 บาทนี่แหละ แม่เพียวกับบ่ฮู้ค่ะ ก้อนขนาดนี้นะคะนี่ ก้อนแค่นี้แหละค่ะ อันนี้ของแม่เพรียว ชาแนลเหรอคะเนี่ย นี่ค่ะเนี่ย กำลังเตรียมรถมาขนมาลากกลับบ้านค่ะ ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลนะคะ ผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ